ยายจัน บอกปีมาเลยนะ ทำไมพี่หมอปริม ถึงไม่รู้เลยว่า ปีเคยปฏิเสธความสัมพันธ์ ที่พี่หมอปริมฝากจันถามปีมา ดวงตาคู่งามแข็งขึงขึ้นมานิดๆจ้องมองเพื่อนรักตาเขม็ง ด้วยหวังความจริงจากคำถามนั้น คำว่าเพื่อนสนิทของสองสาวไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ แต่มันถูกหล่อหลอมจากกาลเวลา เพื่อคัดสรรว่าใครที่จะได้ใช้คำคำนั้น มันต้องผ่านเรื่องราวที่สุดแสนจะเจ็บปวด และวันวานที่เคยแตะแต้มไปด้วยความสุขร่วมกัน ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเป็นคนที่เคย ร่วมทั้งทุกข์ร่วมทั้งสุขมาด้วยกัน วันเวลาที่ผ่านจึงเป็นสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสองสาว แนบแน่นคุยกันได้เกือบจะทุกเรื่องเลยก็ว่าได้ ปีเพื่อนรักจ๋า อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ มันทำให้จันรู้สึก ผิดมากยังไงไม่รู้ ที่เป็นแม่สื่อที่ไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่นะคะ จันยอมรับว่าจันรู้สึกสงสารพี่หมอปริมมากที่พี่เขาคอยตามจีบปีมาตั้งแต่ที่เราเรียนอยู่ที่ปีหนึ่งนะคะ จันเห็นหน้าสวยๆของพี่หมอปริมแล้วจันไม่กล้าแม้นจะเอ่ยประโยคใดๆก็ตามที่จะทำให้พี่หมอปริมผิดหวังหรือเสียใจ ปีเพื่อนรักจ๋า จำได้ไหมว่า ตั้งแต่ที่พี่หมอปริม มาเป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชาอนาโตมีเราตอนที่อยู่ปีหนึ่ง จันก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ช่างน่ารักมากมายเหลือเกิน ยิ้มก็สวยแถมใจดีกับนักศึกษาพยาบาลอย่างเราเรามากมายเหลือเกิน และไม่ถือตัวเลยว่าตัวเองเป็นแพทย์จบการศึกษาที่สูงเลยแม้แต่น้อย ให้คำปรึกษาทุกอย่างอย่างจริงใจกับนักศึกษาแทบทุกคนที่สงสัยหรือไม่เข้าใจในรายละเอียดของเนื้อหาของวิชาที่เรียน ถึงแม้นพี่หมอปริมจะสอนวิชาอนาโตมีแต่ถ้าเกิดนักศึกษาคนไหนมีข้อสงสัยปัญหาใดๆก็ตามในรายวิชาไหนๆ พี่หมอปริมก็มักจะมีคำตอบให้แทบทุกครั้งไป แถมยังไม่ให้เรา คณะพยาบาลเรียกพี่หมอว่าอาจารย์อีก และอนุญาตให้เรียกว่าพี่หมออีกต่างหาก จันล่ะ ซึ้งใจในน้ำใจข้อนี้ของพี่หมอปริม มากเลยนะปี และดีใจมากด้วยที่พี่หมอมาตกหลุมรักปีทำให้เพื่อนรักอย่างจันต้องตกอยู่ในสายตาของพี่หมอไปด้วยโดยปริยาย ปีจ๋าหนาหนาหนาอย่าโกรธจันเลยนะ ที่ไม่ได้บอกผ่านคำปฏิเสธของปีให้พี่หมอได้ร่วงรู้ ในความหมายตัดความสัมพันธ์นั้น ทั้งที่ไม่ว่าจะมีใครต่อใครมากมายทั้งชายและหญิงเข้ามาขายขนมจีบให้กับปี จะเป็นจันเองที่คอยปฏิเสธตัดความสัมพันธ์ไม่ให้ไปต่อแทบจะทุกคนเลย แต่กรณีของพี่หมอปริมนี้ จันตัดสินใจตัดขาดความสัมพันธ์นั้นไม่ได้จริงๆ ถึงแม้นปีจะยังยืนยันความสัมพันธ์นั้นเป็นได้แค่พี่กับน้องก็ตาม ดวงตาคู่งามเศร้าสลดลงแทบทันที ด้วยรับรู้ถึงความผิดที่ได้ก่อ โดยการปกปิดความจริงกับเพื่อนสาวมานานนับแรมปี เฮ้ยยายจันเอ้ย ใบหน้างามส่ายไปมา ด้วยนึกหวั่นใจในพฤติกรรมของเพื่อนสาว จัน ตลอดระยะเวลาที่เรารู้จักกันมา ปี ก็ต้องขอบคุณ จันมากเลยนะ ที่คอยเป็นไม้กันหมาให้ปีมาตลอด คอยสกรีนคนที่เข้ามาใกล้ปี และคอยปฏิเสธความสัมพันธ์กับคนมากมายที่มาขายขนมจีบอย่างที่จันได้พูดไว้ ข้อนี้จันทำหน้าที่ของเพื่อนได้ดีมากๆเลยล่ะ ปีก็ขอขอบคุณจันมากๆด้วย แต่กรณีของพี่หมอปริมกลับต่างไป ทั้งๆที่ปีก็ตัดขาดความสัมพันธ์หรือบอกปฏิเสธ ผ่านจันไปแล้วว่า ปีไม่สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้มากกว่าพี่น้อง ปีไม่ตำหนิจันหรอกนะ แต่ปีสงสารพี่หมอเธอ4 ปีมันไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยนะจัน ถ้าพี่เขารู้ว่า ปีไม่ได้คิดอะไรไปมากกว่าพี่น้อง พี่หมอ อาจจะเอาเวลาที่ผ่านมาไปเปิดใจ กับใครอีกมากมายหลายคนก็ได้นะจัน ไม่ต้องมาคอยรอปีว่าจะยังไงในความรู้สึกนั้น ปีรู้สึกว่าพี่เขาขาดโอกาส ได้เรียนรู้ กับคนที่อาจจะใช่นะจัน น้ำเสียงแข็งขึงเมื่อครู่อ่อนแรงลงแทบทันที เมื่อพูดถึงโอกาสของใครอีกคน ที่มีแต่ความหวังดีกับเธอเสมอไม่เคยเปลี่ยน ตลอดระยะเวลา4 ปีที่ได้รู้จักกันมา ก็ ปีจ๋า ปีเพื่อนรัก จันไม่อยากให้พี่หมอปริมไปจีบใครนี่คะ จันยอมรับว่า จัน ตกหลุมรัก พี่หมอปริมค่ะ ตั้งแต่ปีแรกๆที่พี่หมอมาสอนเราเกี่ยวกับวิชาอนาโตมีแล้ว และดีใจมากที่สุดที่พี่หมอมาขอจีบปี เพราะจันจะได้อยู่ใกล้พี่หมอปริมด้วย ในฐานะเพื่อนสนิทของปี แต่พอเรารู้ว่า ปีไม่ได้รู้สึกอะไรมากไปกว่าพี่น้องกับพี่หมอเลย จันรู้สึกดีใจมากมายยังบอกไม่ถูกเลยล่ะ ที่คนที่จันรู้สึกพิเศษด้วยอยู่ใกล้ และมีเรื่องราวให้ได้ร่วมพูดคุยกันอยู่เสมอ ตลอด4 ปีที่ผ่านมา ถึงแม้นส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปี แต่จันก็ยังกระหยิ่มในหัวใจว่า ขอแค่จันได้ใกล้ คนที่เรารู้สึกพิเศษด้วย แค่นั้นก็เพียงพอแล้วล่ะสำหรับจันนะปี <laughs> จันจ๋า จันเพื่อนรัก แล้วทำไมต้องปล่อยเวลาให้ผ่านมาถึง4 ปีละคะ ทำไมไม่บอกพี่หมอปริมเลย ว่าจันคิดยังไงกับพี่เขา ทำไมต้องคอยแต่เอาเรื่องของปีมาเป็นประเด็นในการต้องได้ใกล้ รอยยิ้มละมุนหวาน ผุดผลายขึ้นบนใบหน้างามแทบจะทันที ด้วยรู้สึกตลกเพื่อนรัก ขึ้นมาคลามคลันในพฤติกรรมนั้น จันจ๋า ผู้หญิงที่เก่งและแกร่ง ฉลาดไปซะทุกเรื่องอย่างกับจัน ต้องมาใช้ชีวิต อยู่ใต้เงาของปีเป็นปีๆได้ยังไง ใบหน้างาม แตะแต้มไปด้วยรอยยิ้มพริ้งไพรหวาน ตั้งใจส่งให้เพื่อนรักอย่างหวังให้กำลังใจ ด้วยรู้สึกขำในความคิดของเพื่อนสาวที่ไม่ยอมเปิดใจให้คนที่เจ้าหล่อนรู้สึกพิเศษด้วย ปีน่ะ ใครจะไปกล้าล่ะ ก็จันรู้ทั้งรู้ว่า พี่หมอเขาชอบปีออกอย่างนั้น และอยากจะเป็นคนของหัวใจของปีมาก พี่หมอพยายามแทบทุกอย่างที่จะให้ได้เข้าใกล้กับปี จันก็ไม่กล้าจะพูดถึงความในใจหรอก ว่ารักพี่หมอปิม มากมายมานานแค่ไหน และก็เป็นความรู้สึกที่มีให้พี่หมอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอเลยล่ะ แต่พอรับรู้ว่าพี่หมอสนใจปี จันก็ต้องเก็บความรู้สึกนั้นม้วนเสื่อกลับแอบไว้อยู่ในใจแค่คนเดียว ปีจ๋า เราน่ะเก่งทุกเรื่องแหละ แต่เรื่องของหัวใจของตัวเองกลับไม่กล้า แม้นจะบอกว่าจันแอบรักพี่หมอปริมมานานแล้วน่ะ จริงเหรอ น้องจัน รักพี่หมอมานานแล้วเหรอคะ เสียงใสหวานดุจระฆังแก้ว ดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง คนที่เพิ่งเอ่ยคำสารภาพรักอีกคนกับเพื่อนสาว ยังผลให้เจ้าของคำพูดเบิกตากว้างขึ้นมาแทบทันที หัวใจดวงน้อยกระตุกวูบไหวเต้นไม่เป็นสำเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นชินเอ่ยถามออกมาประสานการรับรู้ ถึงแม้นเจ้าหล่อนจะไม่หันกลับไปมอง ก็รับรู้ได้ดีว่า เจ้าของเสียงคนนั้นเป็นใคร เอ้า พี่หมอปริม มายืนอยู่ตรงนี้นานแล้วเหรอคะ ปีใหม่เอ่ยทักคนที่เพิ่งมา เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นช่วยเพื่อนสาว ซึ่งตอนนี้ใบหน้างามซีดเผือดไร้เลือดสูบฉีด จนชวนดูน่าสงสาร ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เพื่อนรักคงจะเป็นลมล้มพับ ลงตรงนี้เอาเป็นแน่ <laughs> ค่ะน้องปี ก็กะว่า จะออกมาบอกความก้าวหน้า ผลการผ่าตัดของคุณวันเธอ ให้น้องปีทราบแต่ที่ไหนได้กลับมาได้ยินบางคนเอ่ยคำสารภาพรักซะงั้น ทำให้หัวใจที่ดูเหี่ยวเฉาเมื่อต้นชั่วโมงที่แล้วของพี่ ชุ่มชื่นขึ้นมาราวกับได้รับน้ำทิพย์ชโลมขึ้นมาเลยล่ะค่ะน้องปี ใบหน้างาม ระบายไปด้วยรอยยิ้มสุดแสนจะละมุนยิ่งพร้อมกับเอ่ยตอบคำถามออกไป ด้วยรู้สึกสุขในอกขึ้นมานิดๆที่ได้รับรู้ว่า เธอเป็นที่ต้องตาต้องใจกับใครบางคนมานานแล้วนับแรมปี หมอสาวรู้สึกดีขึ้นมานิดๆว่าบางทีการที่เธอผิดหวังในเรื่องของความรักเมื่อต้นชั่วโมงที่ผ่านมา มันก็มีข้อดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเธอสมหวังในรักที่เธอหวังในความรักที่ก่อเกิด เธออาจไม่ได้รับรู้ถึงความในใจและการเปิดใจรักเธอของใครอีกคนมานานนับแรมปีแล้ว และบางทีการที่เธอคิดอยากจะเปิดใจ มันอาจจะทำให้ หมอสาวลืมใครบางคนได้เร็วยิ่งขึ้น ถึงแม้นเธอจะผิดหวังในความรู้สึกนั้นแต่คำว่าเรา มันสำคัญเกินกว่าที่จะทำร้ายกัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดหรือความรู้สึกก็ตาม แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เธอจะทำใจได้บทเรียนครั้งนี้มันอาจจะสอนเธอแล้วว่าเธอควรที่จะเปิดใจรับรักคนที่ทำให้เธอรู้สึกว่าความรักมันไม่ใช่เรื่องยากมันอาจจะเป็นแค่เรื่องง่ายๆก็อาจจะเป็นได้ หมอสาวพยายามหาเหตุผลเข้าข้างความรู้สึกนั้น <laughs> พี่หมอปริม แล้วคุณวันเธออาการเป็นยังไงบ้างคะ ผลการผ่าตัดเป็นยังไงบ้าง คำถามเบี่ยงประเด็นทำให้หมอสาวละสายตาจากคนที่ทำหน้าเจื่อนๆ จนดูแล้วชวนให้น่าสงสาร ใบหน้างามพยับพเยอขึ้นลงหงึกหงึก ก็ดีนะ การผ่าตัดประสบผลสำเร็จไปได้ด้วยดีเลยล่ะค่ะ น้องปี และตอนนี้คุณวานเธอก็ย้ายไป observe อาการอยู่ที่ห้อง observe แล้ว พี่หมอกะว่าจะมาบอกให้น้องปีเปลี่ยนเสื้อผ้า และเข้าไปดูแลคุณวันเธอที่ห้อง observe ในห้องผ่าตัดด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวพี่หมอจะดูแลเป็นธุระให้ รอยยิ้มพรายหวานสุดแสนจะอบอุ่นยิ่ง ส่งท้ายให้หญิงสาวตรงหน้ายังหวังตอกย้ำสิทธิพิเศษนั้น พี่หมอปริม ได้เหรอคะ ปีสามารถเข้าไปในห้อง observe ได้ใช่ไหมคะ ดวงตาคู่งามเบิกกว้างขึ้น จนคนมองชักเริ่มตื่นเต้นตาม ชโย ปีดีใจจังเลยค่ะ ที่คุณวันเธอปลอดภัยแล้ว พี่หมอคะ ไปค่ะ เราไปกันเถอะ ปีอยากจะเห็นหน้าคุณวันเธอแล้ว เข้าห้องผ่าตัดไปตั้งหลายชั่วโมง ปีเป็นห่วงมากเลยนะคะพี่หมอ ดวงตาคู่งามเอ่อลื้น ขึ้นมาด้วยหยดน้ำใสๆ ด้วยรู้สึกสุขในอกยิ่งที่รับรู้ได้ว่า คู่ชีวิตผ่านพ้นจากขอบขีดอันตรายต่อชีวิตแล้ว ปะ เราไปกัน เดี๋ยวพี่หมอจะไปส่ง ทันใดนั้น ร่างบางที่กำลังก้าวยาวๆ ก็หยุดชะงัก หันหน้ากลับ มามองคนที่กำลังนั่งทำหน้าเจื่อนๆอยู่ น้องจัน ยังไม่ต้องไปไหนนะคะ รอพี่หมออยู่ที่นี่ก่อน พี่หมอมีเรื่องจะคุยด้วย เสียงใสหวานเข้มขึ้นมานิดๆ สายตาคู่งาม รีมองคนหน้าเจือนๆ อย่างหวังแจกแจง และเรื่องนี้คงอีกยาว ห้ามเลยนะ ห้ามหลบและห้ามหนี เดี๋ยวพี่หมอออกมา ดวงตาคู่หวานแข็งขึงขึ้นมาแทบทันที หัวใจดวงน้อยของคนฟังเต้นโคมคลามขึ้นมาไม่เป็นสัมแทบจะทะลุออกมานอกอกเลยก็ว่าได้ ด้วยรู้สึกตื่นเต้นกับน้ำเสียงเข้มๆของคนออกคำสั่งนั้น จันฉายยอมรับว่าไม่ค่อยเห็นโมเมนต์นี้ของหมอสาวเลยแม้แต่สักครั้ง ต่อให้เธอหัวใจแกร่งมากแค่ไหน แต่จันฉายเธอก็ยังไม่พร้อมที่จะรับมือกับความรู้สึกหลากหลายที่ก่อเกิด ยายจันฉายเอ้ย นี่เธอจะทำยังไงดี เธอจะรับมือกับคำตำหนิของพี่หมอปริมได้ไหมนะ ไม่ได้การละ เป็นตายร้ายดียังไง ก็ขอหนีไปตั้งหลักก่อนเลยแล้วกัน ถ้าใครอยู่รอเห็นทีจะบ้าเอาการ ด้วยดวงตาคู่หวานที่เธอชอบมองด้วยแล้ว เปลี่ยนเป็นเข้มดุขนาดนั้น ใครจะไปทนสู้ไหว ไม่เอาด้วยล่ะ จันไม่เอาด้วยหรอก หญิงสาวคิดได้อย่างนั้นแล้ว ร่างบางก็ชาวาบตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ยังผลให้ร่างงาม รีบพาตัวเองให้หลบออกไปจากหน้าห้องผ่าตัดนั้นแทบจะทันที ก่อนที่ใครอีกคนหนึ่งจะออกมาพบกับเธออย่างที่เจ้าตัวพูดขู่ไว้